สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีจะมาแชร์การทำขนมมันสำปะหลังนึ่งนะคะ ก็จะมีมันสำปะหลัง1หัวน้ำหนักประมาณ400กรัมค่ะ ถ้าขูดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณ300กรัมนะคะ แล้วก็มะพร้าวค่ะ1ซีกนะคะ น้ำตาล1/4ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็เกลือ1/8ช้อนชานะคะ น้ำ1ถ้วย อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็น้าหมีก็จะปอกมัน อันนี้ก็จะปอกยากนิดนึงนะคะ มันสำปะหลัง เราก็จะงัดแบบนี้ค่ะ ความจริงถ้าปกติแล้วมีเครื่องขูดอ่ะ น้าหมีก็จะผ่าครึ่งไปเลย แล้วก็แต่ทีนี้ ที่ขูดแบบที่บ้านน้าหมีอะที่เมืองไทยอ่ะ มันไม่มีค่ะที่นี่น้าหมีก็จะใช้อันนี้เมื่อปอกเสร็จแล้วนะคะ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยมีน้ำปูนใส น้าหมีก็จะแช่น้ำปูนใสก่อนค่ะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีก็ล้างเอา แล้วก็มาขูด ใช้อันนี้ขูดเลยนะคะ เมื่อขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปน้าหมีก็จะขยำค่ะ ใส่ลงในถ้วยนะคะ เราก็จะใส่ ส่วนผสมใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ อันนี้ลองใส่ครึ่งถ้วยก่อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่มันด้วยค่ะ ไอ้มันสำปะหลังเนี่ยบางทีเนื้อมันมันไม่เหมือนกัน น้าหมีก็จะลองใส่ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ 2ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาซื้อมันสำปะหลังมามันหัวมันใหญ่เท่ากัน น้ำหมีก็ไม่ได้ชั่งแล้วน้ำหมีใช้กะเอาจากหัวมันคิดว่าน่าจะใส่น้ำเพิ่มไปอีกหน่อยนึง ก็ใส่น้ำเพิ่มอีกครึ่งถ้วยนะคะ น้ำตาลเพิ่มไปเลยค่ะ ก็เป็นใช้น้ำตาล1/4ถ้วยตวง น้ำ1ถ้วยตวงนะคะ นี้พอเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถแช่ช่องแข็งไว้ได้ถ้าเราทานไม่หมด เวลาเราจะเอาออกมาจากช่องแข็ง เราก็มานึ่งอุ่นใหม่อะค่ะ มันก็เหมือนเดิม แต่ว่าเราต้องนึ่งมะพร้าวก่อน มันจะได้ไม่บูด มะพร้าวสำหรับคลุกอะค่ะ เดี๋ยวน้าหมีทำให้ดูนะคะ เมื่อขยำได้ที่แล้วนะคะ เราก็ไปนึ่งเลยค่ะ น้าหมีก็จะตักใส่ถาดนี้นะคะ อ๋อ น้าหมีลืมบอกไปนะคะ มันสำปะหลังนี้ใช้เมื่อขูดออกมาแล้วได้ประมาณ300กรัมค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลไปได้นะคะ สูตรนี้ของน้าหมีจะไม่หวานมากค่ะ ค่ะ เราไปนึ่งกันเลยค่ะ น้ำหมีก็จะไม่มีที่นึ่งนะคะ น้ำหมีก็ใช้วิธีนี้ค่ะ โอเค อ้อลืมปิดฝาด้วยนะคะ ระหว่างที่รอมันนึ่งมันอยู่นะคะ เราก็มาขูดมะพร้าวเตรียมไว้เลยค่ะ น้ำหมีก็ไม่มีที่ขูดเหมือนที่ไทยนะ ก็ใช้ตัวนี้แหละ สารพัดประโยชน์ มันมีเป็นแบบมะพร้าว ขูดฝอยนะคะ ที่ในห้างอะแต่ว่าน้ำหมีไม่ชอบ น้ำหมีก็ซื้อมะพร้าวอ่อนมา แล้วก็มาปอกเอามาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขูด นี่ค่ะ ออกมามันก็จะได้เป็น ฝอยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นฝอยเป็นแบบเหมือนที่มะพร้าวมาคั้นนะคะ มันจะฝอยเป็นก็ขูดได้เท่านี้แล้วนะคะ เราก็ไปนึ่งกันก่อนค่ะ ไปนึ่งเลยนะคะ ต่อไปน้ำหมีก็จะมาตัดนะคะ โอ้ มันนิ่มมากเลยค่ะเนี่ย โอเค ลองมะพร้าวนะคะ เมื่อนำมะพร้าวมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่โรยเกลือลงไปค่ะ นิดนึง น้ำหมีก็จะใช้เกลือ 1/8 ช้อนชา ไม่ถนัดที่เป็นกำอะค่ะ จะถนัดแต่ช้อนพวกช้อนชาถ้วยตวง โอเคนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่มันสำปะหลังลงไปคลุกเลยค่ะ ยังไม่ค่อยเย็นนะคะ มันก็จะนุ่มมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีก็จะตัดอันใหม่นะคะ นี้เรา ทำแบบนี้เราไม่ต้องใส่แป้งเพิ่มค่ะ แค่ใส่น้ำตาล เวลากินมันก็จะนุ่มๆหนึบๆค่ะ เดี๋ยวน้ำหมีลองเทสหนึ่งอันดิ โอ้ มันยังไม่เย็นดีเลยค่ะนี่ ยังร้อนอยู่เลย อร่อยมากเลยค่ะ